มาค่ะกำเงินมาแค่หลักสิบก็ได้ราคาส่งตรงที่นี้เลย เราจำหน่ายสินค้าคุณภาพดีราคาหลักสิบของใช้ในบ้านเยอะแยะมากมายเลย แล้วเรารับตัวแทนจำหน่าย มีสินค้านำเข้าราคาถูกๆสินค้าพร้อมส่งจ้า มีของใช้เครื่องสำอางนาฬิกากระเป๋ารองเท้าและอีกมากมาย เรียกได้ว่าไม่ต้องไปหาจากที่ไหนเพราะว่ารวมอยู่ที่นี่หมดแล้ว แล้วเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าสมัครไม่ต้องลงทุนไม่ต้องสต็อกสินค้า ตัวแทนจำหน่ายจะได้สินค้าราคาถูกๆกำไรเน้นๆ หรือใครไม่อยากเป็นตัวแทนก็สามารถเข้ากลุ่มได้ ซื้อใช้เองก็จะได้สินค้าราคาถูกกว่าท้องตลาดนะคะ แล้วเหมาะกับใคร เหมาะกับแม่ค้าพ่อค้าสายไลฟ์สดเพราะเรามีราคาส่ง เหมาะกับตัวแทนสามารถนำรูปภาพไปโพสต์บวกกำไรเองได้เลย ไม่ต้องสต็อกสินค้า สร้างรายได้ทุกวันและเวลาใช้เวลาว่างเพิ่มรายได้ให้กับตัวเราเอง
และนี่คือสินค้าตัวอย่างของเราที่จะยกมาให้ดูก็จะเป็นเครื่องอุ่นแก้วไฟฟ้าซึ่งเหมาะสำหรับเป็นชุดของขวัญให้กับคนที่รักมากๆ ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องอุ่นแก้วฝาแก้วและช้อน ซึ่งตัวแผ่นให้ความร้อนสามารถใช้ได้กับหลากหลายภาชนะเช่นเซรามิกแก้วสแตนเลสและหากวางแก้วลงบนแผ่นรองเครื่องจะทำงานอัตโนมัติ เมื่อยกแก้วขึ้นจากแผ่นรองตัวเครื่องก็จะตัดระบบการทำงานอัตโนมัติ แล้วขนาดพอดีพกพาง่ายใช้งานสะดวกมีแรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์กำลังไฟ สิบห้า วัตต์และความถี่ไฟฟ้า ห้าสิบ เฮิรตซ์นะคะ ตัวนี้ราคาปลีก สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทส่งฟรี มีสีชมพูและสีขาว มีเรทราคาส่งนะคะรหัสสินค้า หนึ่งศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ และอีกหนึ่งสินค้านะคะก็จะเป็นเครื่องซีลสุญญากาศนะคะ รุ่นนี้สามารถปิดผนึกในเวคิโวลต์สามารถปิดผนึกแยกต่างหากได้ ขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกน้ำหนักเบาเพียง หกร้อย กรัม ผลิตจากวัสดุ เอ บี เอส มีความทนทานอายุการใช้งานยาวนาน มีอยู่ สอง ปุ่มกด อันบนเป็นปุ่มไฟ อันล่างเป็นสีเขียวเบนราม กระแสไฟฟ้าที่ใช้ได้ขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์และ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์กำลังไฟ แปดสิบ วัตต์ เขาเพิ่มระดับห่วงล็อกด้านข้าง เพิ่มความแน่นป้องกันการรั่วไหล พลังแรงดูดในการซีลสุญญากาศดี ให้ความร้อนกับถุงที่มีความกว้างได้ถึง ยี่สิบห้า เซนติเมตร ตัวเครื่องขนาดกว้าง หก ยาว สามสิบเจ็ด สูง ห้า เซนติเมตร วิธีใช้นะคะ สังเกตได้เลยว่าเวลาซีลแล้วนะคะ ไฟจะเป็นสีเขียวนั่นก็คือ เขาจะทำการสุญญากาศไล่ดูดอากาศให้หมดนั่นเองค่ะ จากนั้นเป็นสีแดงก็คือเขาปิดปากถุงนั่นเองค่ะ พอขึ้นไฟสีเขียวปุ๊บนะคะ เราก็ไปกดปุ่มไล่อากาศนิดนึงนะคะ จากนั้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยนะคะก็จะได้สวยงามแบบนี้เลยก็แน่นมากๆด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะมีราคาปลีกอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรี มีเรทราคาส่งรหัสสินค้า สองศูนย์สี่เก้า นะคะ สนใจสอบถามหรือว่าสั่งซื้อ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ